บางคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่าแล้วทำยังไงมันถึงจะเป็นฟรีแลนซ์ได้ใช่ไหม ทำยังไงเราถึงจะเป็นฟรีแลนซ์ได้ เนี่ยแหละนิดอยากจะบอกว่าการที่เราจะเป็นฟรีแลนซ์ได้เรา ด่านแรกเราก็ต้องเคยทำแม่บ้านผ่านบริษัทมาก่อนนะต้องเข้าบริษัทก่อนเพื่อที่จะ มาผันตัวเองมาเป็นฟรีแลนซ์รับงานเองนะคะ ก็ไปเข้าบริษัทก่อนไปอยู่กับบริษัทก่อน แล้วเราค่อยหาลูกค้าค่อยติดต่อลูกค้าแล้วมันจะมีทางไปของมันเองนะคะมันจะมีทางไปของมันเองแล้วทีนี้เราก็สามารถจะ เลือกชั่วโมงการทำงานเองได้เป็นนายของตัวเองได้เอาพูดง่ายๆคือตอนนี้ก็เป็นนายของตัวเองได้แล้วอย่างนิดก็ถือว่าก็พอได้นะ <laughs> ก็พอได้นะคะ ก็วันหนึ่งก็ บางวันนี่ก็ทำ อย่างสมมติว่าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนี่ก็จะมีงานที่เป็นแบบว่า8 ชั่วโมงได้ 1,500 เนาะ แล้วก็จะมีอีกวันหนึ่งก็คือวันพุธนี่ก็ได้6 ชั่วโมงก็ 1,100 เนาะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าชั่วโมงครึ่ง เอาซะว่า2 ชั่วโมงเนาะ2 ชั่วโมงได้600บ้าง3 ชั่วโมงได้500บ้างมันแล้วแต่สถานที่มันแล้วแต่ เขาเรียกอะไร อย่างวันเนี้ยนี่ไปรับ3 ชั่วโมง500ใช่ไหมอันนี้เราไม่ต้องเอาอุปกรณ์ไปนะคะไม่ต้องเอาอุปกรณ์ไปก็คือให้ลูกค้าเป็นคน ออกทุกอย่าง เราก็เอาแต่ตัวกับหัวใจไป <laughs> เพื่อที่จะไปทำงานตรงนั้นเนาะนั่นแหละ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นคนไทยด้วย เพราะว่าส่วนมากแล้วคนไทยส่วนมากก็ไม่ค่อย